อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับหรีดวันนี้อยากจะแนะนำนะคะ มารับประทานอาหารที่นี่ ร้านนี้ชื่อว่าอย่างเก่าก่อน ต้นตำรับโบราณตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2490 เป็นอาหารไทยโบราณนะคะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านและเป็นพ่อครัวซะเองด้วย คุณเผื่อพิรมเผื่อสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เผื่อขาความเด่นพิเศษของร้านอย่างเก่าก่อน ต้นตำรับโบราณ 2490 ของเราเป็นไงจ๊ะ
ก็ร้านอาหารของเรานะครับก็เป็นอาหารไทยตำรับโบราณก็ประมาณพ.ศ. 2490 คือรุ่นคุณย่าผมนะครับ
รุ่นคุณย่า
เลยอยากรักษาสูตรอาหารแล้วก็เมนูต่างๆที่คุณพ่อเคยกินสมัยเด็กๆ
เมนูแรกภูมิใจนำเสนอเมนูอะไรจ๊ะ
เป็นเมนูยำมะเขือสามกษัตริย์จะใช้มะเขือเปราะอ่อนๆนะครับเครื่องประกอบที่เป็นผักก็คือหอมแดงก้านผักชีแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ได้แก่หมูไก่กุ้งแล้วก็มาเคล้ากับน้ำยำเราก็จะมาโรยกากหมูกุ้งแห้งป่น
ค่ะ ค่ะ เมนูที่สองค่ะ
เนื้อเค็มย่างทุบทอดเราใช้เนื้อส่วนสะโพกนะฮะก็มาทำเนื้อเค็มปกติแต่ว่าเราจะเอาไปย่างเตาถ่านให้มีกลิ่นหอมย่างเสร็จเราเอามาทุบแล้วก็เอามาฉีกนะครับเวลาที่เราทอดเนี่ยมันก็จะออกมากรอบฟูต่อมาคือแกงไก่เก่าก่อนนะครับอันนี้เป็นเมนูใหม่ที่ทางร้านคิดขึ้นมาแล้วก็แข่งในรายการแล้วก็ได้รับรางวัลมาใช้เป็นไก่บ้านนะครับเลาะเอาแต่เนื้อมาลวกพร้อมกับหัวปลีแล้วก็ยอดมะพร้าวนะครับเราใช้พริกแกง2ชนิดก็คือพริกแกงเผ็ดภาคกลางกับพริกแกงเผ็ดใต้ใส่ใบมะกรูดปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลหัวกะทินะครับ
ค่ะ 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 ต้มส้มปลากระบอกเด่นยังไงจ๊ะ
ปลากระบอกนี้เราก็ใช้ไซส์ประมาณ 6-7 ขีดนะครับก็เอามาทั้งตัวเลยเครื่องเทศในน้ำแกงเนี่ยมากมายมันมีความสดชื่นมีความเปรี้ยวมีความเค็มหวานในตัว
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ สุดท้าย
เป็นหล่นเนื้อปูอันนี้เราใช้เนื้อปูมาก้อนใช้หัวกะทินะครับไปเคี่ยวแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำปลานะครับมะขามเปียก
ค่ะ
ผักแล้วก็ใส่หอมแดงซอยแล้วก็พริกเหลืองแดงซอย รสชาติก็จะเปรี้ยวเค็มหวาน
รับจัดเลี้ยงตรงนี้นั่งได้กี่คนจ๊ะ
ก็รับจัดเลี้ยงก็ได้ประมาณ 30 ถึง 35 ท่านนะแล้วก็มีห้องจัดเลี้ยงที่ชั้น
สัก
2 นะครับ
ดีใจจริงๆนะที่เชฟเผื่อเนี่ยนะคะได้ชิมของคุณย่า คือพูดง่ายว่าอร่อยในทรงจำหลังจากนั้นก็ส่งต่อยอดมรดกตกทอดมาจนถึงรุ่นนี้มิฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่มีโอกาสได้ชิมเมนูโบราณโบราณแบบนี้หรีดขอการันตีให้อย่างเก่าก่อนต้นตำรับโบราณ 2490 เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านอย่างเก่าก่อน ตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน ซอยพหลโยธิน 14 ร้านอยู่ตรงข้ามพหลเมโทรคอนโดมิเนียม โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้า ต้องร้านชื่อว่าอย่างเก่าก่อน เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนน คุณสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด 10% ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตรงกับทางร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus วันนี้ต้องลาไปก่อนและขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยได้กับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ